สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาทุกคนมาไต่เห็ดอีกแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้เริ่มเห็ดมาแล้ว นี่ครับ ได้เห็ดนาแหล่ เห็ดนาแหล่ครับ แล้วก็เห็ดก้นครก นี่ครับ มีมีดน้อยมาพร้อมนะครับ นี่ อันนี้เฮาก็มาพ้อเห็ดไคครับ เห็ดไค อึบ นี่ครับ เห็ดไคดอกน้อยๆ ดอกบ่ใหญ่ปานใดครับ เพราะว่า นี่แล้วก็พ้อดอกน้อยๆ ครับ ดอกจี อึบ จีเห็ดครับ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปหาอีกหม่องใหม่ครับ หม่องนี้มีส่ำนี้แหละครับ ได้พอป่นแล้วครับตอนนี้ หม่องเดียว ไปเลย ไป นี่ครับ มาพ้ออีกครับดอกหนึ่ง อึบ เก็บมาแล้วดอกหนึ่ง แล้วก็มาพ้ออีกดอกหนึ่งครับ อึบ นี่ ขาวๆ เลยครับ กล้องบ่โฟกัสเลย นี่ครับ ทางนี้เฮาก็พ้อไปอีกดอกหนึ่งครับ แต่ฮกๆ แหน่จักหน่อย ไหนล่ะ นี่ครับ อู้ สองดอก เดี๋ยววางไว้ก่อน นี่ครับ ดอกจีดอกหนึ่ง แล้วก็ดอกบานครับ ดอกใหญ่อยู่ เดี๋ยวลองเขี่ยมันครับ ไม่เข้าทางเอาเห็ด <coughs> ป่าหนามแมวครับ เอากะต่าไว้ทางพี้ ว่าหั่นเห็นดอกหนึ่ง นี่ ดอกงามๆ เลยครับ โอ้ พี้ดอกหนึ่ง จีครับ นี่ครับดอกหนึ่ง สิพาเอากะต่าไปเอาฝั่งพุ้นครับ มื้อนี้ได้มีดมาเขี่ยอย่างดีแล้วครับ ไปไต่เห็ดนำกันครับ นี่เฮาเก็บไว้ว่าหั่น มาพ้อดอกจีดอกหนึ่งครับ เอามีดตัดเอา พ้ออีกแล้วครับ สามดอก พี้ ดอกจีๆ แล้วครับ นี่ครับ กำลังแตกขึ้น โอ้ย ถ้าบานมันก็สิดอกใหญ่ครับ เหลียวเห็นมาแต่ไกลครับ <coughs> ดอกหนึ่ง เฒ่าหรือบ่เฒ่าเนาะนี่ บ่เฒ่าครับ ขาแข็งๆ อยู่ หากฮกแหน่จักหน่อยเลยถ่ายดีบ่ได้ครับนี่ งามอยู่ครับ นี่ครับ เห็นอีกแล้วดอกหนึ่ง ทำไมเขาถางไว้ นี่ หาเบิ่งหมู่มันกันครับ หม่องนี้เด้ นี่ครับ กำลังดอกงามๆ เดี๋ยวพาหาอีกครับ แถวๆ นี้แหละ มาพ้ออีกดอกหนึ่งครับ นี่เห็ดตะไคเด้อครับ เขียวๆ ครับ โอ้ นี่ครับดอกหนึ่ง โอ้ พี้ มีดอกจีนะครับ นี่ครับ เก็บเลย หอมๆ ครับ หม่องใดเห็ดออกนี่หอมเลยแหละครับ ย่างไปนี่หอมกุ้มเลยแหละ เดี๋ยวเก็บไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเอากะต่ามาเอา นี่ครับ สามดอกของเฮา กะต่าวางไว้เลยครับ อึ๊บ เก็บใส่กะต่า ถ้าดอกบานเฮาสิคว่ำลงนะครับ เพราะว่าถ้าหงายขึ้นมันสิมักแตกนะครับ เลยคว่ำลง นี่ครับ ถ้าดอกจั่งซี้เอาไว้จั่งใดก็ได้ครับ ในกะต่า แต่ว่าถ้าดอกบานสิคว่ำลงสิดีกว่าครับ มันสิบ่แตก เดี๋ยวหากันต่อดีกว่าครับ ไปใกล้ๆ กันหนึ่ง ว่าหั่นนี่เก็บไป ว่าหั่นนี่ลืมเบิ่งครับ พี้ โอ้ ฮกครับ โอ้ ดอกนี้ยังมาออกเป็นแปน นี่เป็นแปนเลยครับ ดอกจี โอ้ย <laughs> โอ้ย นี่คือ นี่ครับ มันเก็บไปว่างหั้นนี่ไหมครับ ลืมเห็น กลับมาแล้วมาพ้ออีกครับ ใส่กะต่าเลย นี่ก็มาพ้อเห็ดตะไคหน้าเหลืองครับ นี่ สีเหลืองๆ อึ๊บ เก็บไว้ก่อนครับ นี่อีกดอกหนึ่งนี่ หน้าสีเหลืองครับ มื้อนั้นเราได้หลายดอกอยู่เลย แต่มื้อนี้กำลังพ้อครับ สองดอก เห็ดตะไคหน้าเหลือง ย่างมาบักอย่างไกลครับ โอ้ โชคดีอยู่นี่ เห็นอยู่ครับนี่ ว่างหั้นเห็นอยู่สองดอกครับ เดี๋ยวจะพาเก็บ อึ๊บ นี่ครับ ใส่มีดนะครับ นี่ครับ มีด มีดนี่ปกติก็ว่าสิเอามาตัดขาเห็ดแหละครับ แต่ว่ามันหักเอง แต่เราก็บ่ต้องตัดนะครับ มีดปลาค้อเนี่ยเอาไว้ถางป่าครับ นี่ ที่ย่อคือมันอยู่ข้างกันแท้ครับ เบิ่ง นี่ ดอกยางงามเลยครับ โอ้ย มีดอกน้อยนำครับ สองดอก แต่สิเอาดอกเดียว เอานี่โปะไว้ก่อน น้อยโพดครับ มาพ้อเห็ดหน้าแหล่ อึ๊บ เห็ดหน้าแหล่ดอกงามงามครับ นี่ มาเบิ่งใกล้ๆ ครับ นี่ครับ ดอกหนึ่ง ไปพี่น้อง หมานๆ ครับ ปึ๊บปึ๊บ หมานๆ นี่ จักจะว่าจักดอกครับ อยู่นำกัน นี่ครับ มันหัก โอ้ แสงนะครับ นี่ครับ อยู่นำกัน โอ้ย หาเก็บยากจักหน่อย ไป เก็บนำกันครับ บุปผาพาดง นี่ครับ พูนดอกหนึ่ง โอ้ สองดอกครับ นี่ครับ ดอกหนึ่ง อู้ นี่ครับ ดอกหนึ่ง ตอนคืนก็สิเงียบเหงาแหน่จักหน่อยครับ ง่วงๆ นอน <laughs> แต่ว่าก็อยากมาครับ มาก็พอได้กินนี่ครับ ดีกว่าซื้อเขาทางตลาดครับ นี่ดอกหนึ่ง มาก็ได้ม่วนนำครับ ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งนำนี่ โดนๆ เทื่อมา ปีหนึ่งเก็บเห็ดก็บ่โดนนะครับ แล้วแต่ช่วงที่มันสภาพอากาศครับ ปีใดฝนดีก็ได้เก็บโดน ปีใดฝนบ่ดีก็บ่ค่อยได้เก็บครับ ก็เลยว่าช่วงนี้มันเห็ดออกก็เลยสิได้เข้าป่าดุๆ ถ่ายไว้ให้พี่น้องเบิ่งครับ ก็ขอบคุณเด้อที่พี่น้องช่วยติดตามให้กำลังใจวิถีชีวิตบ้านๆ แบบนี้ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็พ้ออีกแล้วครับ อีกจีหนึ่ง จีตุ้มๆ ใกล้เต็มกะต่าแล้วครับ โอ้ เฮ็ดหยังกินดีเนาะมื้อนี้ คอมเมนต์ข้างล่างนะครับว่าเฮ็ดหยังกินดี อยากให้พาไปไต่เห็ดจั่งใด เฮ็ดคลิปจั่งใด ฝากกดไลค์ กดติดตาม วิพากษ์วิจารณ์ได้เต็มที่ครับ เดี๋ยวนี้เฮาก็พากันมาเก็บเห็ดนำกันคือเก่า อุ้ย นี่ครับ นี่ วางกะต่าเลย วางกะต่าเลย นี่ครับ หกๆ ดอกใหญ่ๆ นี่ครับ มันบ่โฟกัส กล้องก็บ่โฟกัสเลยครับ อยากให้เบิ่งสีแท้ๆ ของเขาไหมครับ ฝั่งพุ้นเหมือนเห็นดอกหนึ่ง ยามคืนมันสิดีตรงที่ว่า มันเห็นหมดไหมครับ แสงจั่งใด เห็นน้อยเดียวก็เห็น แต่มาหายามเว็นนี่ แสงแดด แสงแดดแน่ นั่นแน่ โอ้ย เดี๋ยวก็บ่เห็นนะครับ แต่ยามคืนนี่ ข้อดีมันก็มี ถ้ามาหายามคืน เห็นอยู่ใต้ใบไม้ เห็นออกมาหน่อยเดียวก็เห็นไหมครับ เมื่อก่อนก็บ่เข้าใจดอกว่าเป็นหยังเพิ่นคือมักมาหายามคืน เพราะว่ามันเหลียวหาง่ายครับ ว้า ใกล้เต็มกะต่าแล้ว มีแต่เห็ดไคอ้อยต้อยเด้อครับนี่ เห็ดแนวอื่นบ่มี ว้าว มาพ้ออีกแล้วครับ ตืดตืดตืด โอ้ย พอมีกำลังใจหาอยู่นี่ เห็นเรื่อยๆ ครับ อุ้ย ดอกนี้น้อย อยู่ใต้หญ้านะครับ กล้องก็บ่โฟกัส แสงหลายโพดครับยามคืน นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง โอ้ หลายดอกอยู่ตอนนี้ วางกะต่าก่อนครับ วางกะต่าไกลๆ เลย นี่ครับ โอ้ สาม สี่พี่น้องครับ สี่พี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวครับ โอ้ย ไฟหลุดครับ เก็บเลยครับ สี่พี่น้อง หนึ่ง สอง อยู่นำกัน แย่งกันขึ้น ฮากแล้วค่อยตัดครับ บางอันมันก็หักอยู่ เชื้อมันหลายอยู่ดอกครับ หากันต่อครับ ยามไต่ก็เฮาก็สิส่องไปเรื่อยๆ ที่หม่องที่เคยออกแล้วครับ หม่องใดออกเฮาก็สิไปจอบเบิ่ง แล้วก็สิพ้อจั่งซี้ล่ะครับนี่ นี่ น้อยๆ ก็เหลียวเห็นครับ ก็เบิ่งกะต่าเฮาครับ อัปเดตกะต่าเฮา มีแต่ดอกงามๆ ครับ ครับ ดอกหนึ่ง ดอกอย่างงามเลยครับ คือจั่งดอกไม้กลีบมันแตก มันแห้งครับ ดิน สภาพอากาศแห้งมันก็สิแตกเป็นแฉก ปกติเขาก็สิบ่แตกปานนี้ครับ แต่งามๆ ครับนี่ คือจั่งดอกไม้นี่ นี่ครับ วางทั้งหมู่เลย ไต่มาสักพักก็มาพ้อครับนี่ อู้ น่าสิสองดอกแล้วผมว่า มันเป็นแบบ เคลื่อนเอียงละ มันเห็นข้างในนะครับ เห็นบ่ครับ ผมว่าแล้ว อ๋อ เด้อ สองดอกอย่างงาม เก็บเลยครับ ถ้าสังเกตก็คือผมบ่ค่อยเคลียร์ปานใดนะครับ ผมว่าให้มันออกมื้อใหม่ไหมครับ ถ้าเฮาเคลียร์ปุ๊บ เฮาได้เปิดอากาศให้แสงแดดมันส่อง แล้วมันอาจสิแห้งครับ ผมคิดเด้ ความคิดผม ผมก็เลยบ่ค่อยเคลียร์ปานใด ป๊าด ดอกมัน นี่ครับ ดอกยักษ์เลยแหละ ขาบักใหญ่เลยครับ เบิ่งขาบักอย่างยาว ยาวที่สุดแล้วครับ ว่าหั่นก็ได้เห็ดข้าวแป้งมาดอกหนึ่งครับ แต่ว่าตอนนี้มาพ้อเห็ดไคดอกหนึ่งครับ ออกอยู่ใต้เหง้าข่อย โอ้ย ออกได้เสยเนาะ เห็ดไคหม่องนี้ก็จะเป็นดอกสีเขียวๆ เลยครับ ปกติสิเป็นสีขาวกับสีเหลือง แต่แถวนี้จะออกเขียวๆ เก็บยากจักหน่อยครับ นี่ครับ สีออกเขียวๆ ไหม นี่บ่ หม่องนี้ก็ครับ ได้เทื่อละดอกสองดอกครับ บ่หลาย สิเบิดแล้วเด้อครับบัดนี้ สิกลับบ้านแล้วบัดนี้ มีบ่ อุ้ย ตก สิพาไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งแล้วสิกลับแล้วครับ ได้หลายละ ได้เต็มตาแล้วครับ แล้วก็ขี่มอไซค์มานะครับ ยามคืน เดี๋ยวก็บ่ไกลบ้านปานใดนะครับ พ้อเห็ดดอกหนึ่งครับ โอ้ เห็ดแห้งครับ เห็ดดินแห้ง เห็ดดินเหนียวครับ นี่ครับ แข็งแรงอยู่เด้นี่ครับ มันแข็ง ขาแข็งครับ แต่ว่าเพิ่นออกในดินที่มันแข็งครับ มันก็เลยดอกบ่ค่อยงามครับ นี่เห็นบ่